แจ้งจากสมาคมฌกสอสมเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตเท่าไหร่ คู่สมรสเท่าไหร่ และเจ้าหน้าที่เท่าไหร่ รวมแล้วมีกี่คน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็อยากจะมาแจ้งข้อมูลจากสมาคมฌกสอสมนะคะ ประกาศแล้วนะคะ รายชื่อผู้เสียชีวิต เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ ในเดือนนี้นะคะ จริงๆแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด แปดร้อยหกสิบสาม คนค่ะแต่มีคนที่ส่งเอกสารเข้ามาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คนนะคะ ในจำนวนนี้ก็จะเป็นอสสและอสม สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะคะ คู่สมรสเป็น สามร้อยยี่สิบ คนค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ หนึ่ง คนนะคะ สำหรับรายชื่อก็สามารถไปดูในเพจของป้าปอเจ้าเรื่องอสมได้นะคะ ป้าปอก็โหลดรายชื่อมาเป็นแผ่นๆ เราสามารถดูได้ง่ายนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด หน้านะคะ เริ่มต้นก็จะเป็นสมาชิกที่เป็นอสสอสมนะคะ ชุดที่สองก็จะเป็นคู่สมรสของอสสอสมนะคะ และชุดที่สามก็จะเป็นรายชื่อเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปตรวจสอบดูได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะไปดูเองก็สามารถเข้าเว็บไซต์ฌกสอสมแล้วก็ไปโหลดตรงรายชื่อสมาชิกผู้เสียชีวิตได้ค่ะ สามารถไปดูได้ทั้งสองที่นะคะ ในเพจป้าปอก็ได้ในเว็บไซต์ฌกสอสมก็ได้ค่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ